ตามติด
เออ
เออ
เอ
ตามติดเออ
อ
เออ
ตามติด ใช่ ตามติด คือตอนนั้นอ่ะก็ไปมันมีคือฉีไปญี่ปุ่นก็แบบมันจะมีไม่ใช่รอบล่าสุดนะมันจะมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นด้วยแบบไปช่วงแรกๆเลยนะครับเป็นคนแบบตลอนตลอนแหละแบบว่าเราก็ไปเที่ยวปกติเลยแล้วมันก็กลับดึกวันนั้นอ่ะกลับดึกแล้วก็มันเป็นแบบว่าเป็น part ที่นอกเมืองนิดนึงรถไฟจากนอกเมืองนิดนึงเข้ามาแบบเข้ามาในเมืองซึ่งมันก็จะไม่ค่อยมีคนแล้วในช่วงเวลานั้นอ่ะคนคนจะน้อยมากคนจะน้อยมากนะแล้วก็ซึ่งแบบเราเรานั่งเล่นเรานั่งแบบนั่งรถไฟอย่างเงี้ยใช่ป่ะเราก็จะเห็นว่าแบบมีคนไม่กี่คนอ่ะแล้วเราก็จะแบบ คุ้นหน้าเขาแบบเราจะอยู่กับเขาตลอดเนอะป่ะตลอดการเดินทางอะไรเงี้ยเออเราก็จะเห็นแล้วแหละมีประมาณสองสามคนที่นั่งอยู่แบบในโบกี้เดียวกันอะไรเงี้ยเออแล้วก็พอมาถึง
อ่า
อ่าจุดหมายปลายทางสถานีที่จะลงอ่ะโอเคเราก็เดินออกโอเคเราก็แล้วคือก็คือเหมือนแบบคนที่นั่งเยื้องๆกับเราอ่ะเออเราก็เห็นแล้วแหละเขาก็ใส่ชุดแบบว่าเป็นชุดแบบว่าเหมือนแจ็คเก็ตสีขาวคลุมคลุมตัวคลุมเงี้ยเออแล้วก็มันก็จะแบบกางเกงก็สีคือคือมีแค่สีดำข้างในแล้วก็ที่เหลือสีขาวหมดเลยเออนะเราก็เห็นแล้วเอ้ยเขาก็แต่งตัวเก๋เนาะอะไรเงี้ยเออเราก็แค่มองๆไปทีนี้ออกจากสถานีพอถึงจุดหมายปลายทางเนาะแบบออกจากสถานีปุ๊บเราก็เห็นว่าเขาอ่ะก็แบบลุกขึ้นมาแบบก็เหมือนออกเอ้ยลงสถานีเดียวกันได้เหรออะไรเงี้ยดีเลยมีเพื่อนเดินนู่นนี่นั่นก็ไม่อะไรหรอกเพราะมันก็ดึกแล้วเราก็กลัวว่าเอออย่างน้อยก็มีคนออกมาวะอะไรเงี้ยเออถามว่าจริงๆอ่ะที่สถานีอ่ะเวลาคนก็ยังมีอ่ะพลุกพล่านปะปายนิดนึงแต่ว่าเราก็แบบเหมือนก็เห็นอ่ะเขาเดินออกมาเนาะแต่ว่ามันจะมีจังหวะหนึ่งอ่ะที่เราแบบจะแอบหันไปมองนิดนึงอ่ะนึกออกปะคือ
ตาหางตา
เออมันจะแอบหันไปมองพอหันกลับไปปุ๊บอ้าว ไม่เจอไม่เห็นใช่คือไม่เห็นอยู่ๆก็แบบเหมือนจังหวะที่เรากำลังไปไปไปตืดออกอะไรเงี้ยคือก็แบบกะจะไปมองอีกสักครั้งนึงอะไรเงี้ยเออแต่ไม่เห็นอ้าวสงสัยแบบเออเราก็แบบคิดไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าแบบคงแยกกันแบบออกทางออกอื่นมั้งอะไรเงี้ยเออจนกระทั่งเราก็เดินกลับมาเดินกลับมาแบบเดินอ่าเดินจากสถานีจะกลับไปโรงแรมแล้วก็แวะซื้อของแบบร้านสะดวกซื้ออะไรบลาบลาไปเนาะแล้วก็บังเอิญก็ไปเห็นอีกแล้วคือเขาอ่ะก็เหมือนแบบเดินแบบกำลังจะเดินข้ามแบบเหมือนเหมือนยืนรอถนนอยู่ตรงหัวมุมเยื้องๆกับร้านสะดวกซื้อเออเหมือนแบบมันจะเป็นแบบทางที่รอเหมือนไม่ต้องรอสัญญาณไฟข้างถนนอ่ะเออเราก็เห็นเขายืนตรงนั้นคือเราเห็นแหละแต่คือนาทีนั้นเราก็ไม่ได้แบบว่าแบบโอ้ยดูนี่น่าเลยคือเขาอ้าวอ๋ออยู่แถวนี้เหมือนกันเลยเนี่ยอะไรแค่นั้นเองแล้วก็ซื้อของปุ๊บแล้วก็
อ่า
กลับมาที่โรงแรมกลับมาที่โรงแรมอ่ะ ตรงนี้แหละที่เราทำให้รู้สึกว่าเราตกใจเริ่มตกใจเขานั่งอยู่ตรงโซฟา ที่หน้าเคาน์เตอร์ตอนนั้นอ่ะยังไม่ได้เช็คอินโรงแรมเรากำลังจะเช็คอินโรงแรมก่อนใช่แล้วเขาอ่ะนั่งอยู่ตรงหน้าโซฟา ที่โรงแรมเออเราก็แบบ เอ๊ะมาตอนไหนวะแล้วคือคือด้วยความที่นึกนึกออกใช่ป่ะคือเราเราเห็นเขาตั้งแต่อยู่รถไฟอ่ะมันก็แบบมันก็จำแบบการแต่งกายอะไรได้คือเขาโครงหน้าตาคือมันก็จำได้อ่ะถึงแม้ว่าเราไม่กล้าไม่ได้แบบไปไปเพ่งว่าหน้านี้นะอะไรเงี้ยแต่คือโดยโดยรวมเรารู้สึกว่าก็คือคนเดียวกันเออเราก็แบบตอนนั้นก็ไม่ไม่สนใจไม่กล้าเลยคือเราก็แบบไปเช็คอินปกติเช็คอินนู่นนี่นั่นปึ๊บปึ๊บไปไปทีเนี้ยมันจะมีจังหวะที่เราต้องเอากระเป๋าอะเดินผ่านแบบผ่านตรงโซฟาตรงนั้นเพื่อจะไปไปลิฟต์อะเพื่อจะขึ้นที่พักอะพอเช็คอินปุ๊บออกหันกลับมาก็คือไม่มีแล้ว เขาไม่อยู่
ตรงโซฟานั้นคือไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว เราก็เลยตัดสินใจถามที่เคาน์เตอร์ เพราะเราเริ่มแบบรู้สึกแบบ
ตามฉันหรือเปล่าเออเออเออ
เออรู้สึกแบบเรารู้สึกว่าไม่ ไม่ปลอดภัย แล้วคือนาทีนั้นก็มันคิดได้
อา
สอง แบบเหมือนกันว่าแบบ เฮ้ย มันคนหรือเปล่าวะ แล้วคือ แล้วเราก็เริ่มกังวลนิดหนึ่งว่าเรา เราแบบ เอ๊ะ โดนตามไหมวะ หรืออะไรเงี้ย เริ่มรู้สึกแบบ เออ แล้วเราก็มาแบบมาคนเดียวไง เออ เราก็เริ่มแบบกังวลแล้ว ทีเนี้ยก็เลยแบบว่า เอ๊ะ เมื่อกี้เนี่ยแบบ เออ เขาพักที่นี่หรือเปล่า อะไรเงี้ย แบบถามแบบว่าแบบตรงเคาน์เตอร์อะ เออ สรุปก็คือไม่ได้มี
ใครเห็น
ใครเห็น ณ ตรงนั้นเลย เออ มันก็ประมาณเนี้ย คือแบบ เออ เรา สุดท้ายก็คือไม่แน่ใจว่าเป็น เออเหมือนกัน
ผีหรือคนที่เราเห็น
ใช่ แต่เขาก็ตามเราแบบเหมือนตามมาตลอดเลย
มันจะพีคมากถ้าเกิดไปเจอบนชั้นบนลิฟต์อะไรอย่างนี้อีกนะ
เออ เออ
มันคงตามแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ยเออ
ใช่เอออืม
แต่สุดท้ายก็คือจบกันตรงหน้าหน้าล็อบบ่
ใชๆ ๆ ตี้รงที่แบบว่าสุดท้ายคือก็ไม่ได้มีคน แต่ว่าเราเห็นว่ามีคนนั่งอยู่
โดยที่พนักงานทุกคนตรงนั้นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไม่มี
ไม่มีคนนั่งตรงนั้นนะคะ
ไม่มีใช่ ไม่มี ไม่มีใครมา ใช่ คือมัน มัน มันถามว่ากังวลไหม กังวล แต่ด้วยความ ที่ อย่างที่บอกแหละ เป็นคนที่แบบเหมือนจะหาเรื่องมาข่มตัวเองอยู่แล้ว มันก็เลยแบบ เออ ก็นอน ๆ ไปคงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมั้ง อืม แต่ก็ไม่เจอนะ คืนนั้นก็ไม่ได้เจอ เห็นแค่นั้นเลย เออ ใช่ เฮ้ย แต่มันมันมีจังหวะที่ความหลอน
เข้าข้างตัวเอง
ๆ ไง คือนึกออกเปล่า มันด้วยความที่ หนึ่ง คือเขาก็แบบว่าไม่ได้มีแบบถือกระเป๋าหรืออะไรนะ ก็แบบตัวเปล่า ๆ มีแค่นั้น
อ๋อ
ก็คือเรา <tsk> ถามว่าเราแบบมันได้แค่แบบมองแบบผ่าน ๆ อะเราก็ไม่ได้สังเกตพฤติกรรมของเขาแบบโดยรวม
อืม
แล้วก็แบบมันก็ได้มองแค่แบบว่าการเดินนิ่ง ๆ ของเขา อะไรเงี้ย เราก็แบบไม่กล้าแบบ ไม่กล้าคิดว่าแบบ เออ เป็น <tsk> เป็นคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ นึกออกเปล่า ด้วยความที่อยู่ ๆ มันก็หายไป อยู่ ๆ ก็โผล่มา อยู่ ๆ ก็หายไป อะไรอย่างเงี้ย